คนดวงดีก่อนนะครับนะฮะสิบท่านแรกนะใครมีเหรียญบาทนะครับถือเหรียญบาทยืนหน้าบูธเลยนะครับพี่เดี๋ยววันนี้แจกรถบังคับฟอร์มูล่าวันนะครับมูลค่า หกพัน กว่าบาทไปทดลองเล่นฟรีก่อนนะครับไม่ต้องเสียตังค์นะเพียงแค่พี่ดวงดีนะครับวันนี้มีเหรียญบาทครับนะฮะเอาเหรียญบาทแลกซื้อได้เลยนะฮะมาก่อนได้ก่อนนะครับสิบคนครับช่องไวนะครับพี่นะฮะมาช้าเสร็จนะครับบอกไว้ก่อนนะฮะเอาใครอยากได้เชิญครับมีเหรียญบาทครับเอาเหรียญบาทยืนข้างหน้าเลยนะครับนะวันนี้รับฟอร์มูล่าวันไปทดลองเล่นฟรีก่อนนะฮะมูลค่า หกพัน กว่าบาทครับไม่ต้องเสียตังค์ครับพี่ครับนะฮะเพราะฉะนั้นใครอยากได้เชิญด้านหน้าเลยนะครับพร้อมนะฮะผมนับหนึ่งถึงสิบเท่านั้นเองนะครับจบสิบนะฮะตัวใครตัวมันเลยนะเอาเหรียญบาทเท่านั้นครับพี่จ๋ามีเหรียญบาทไหมครับคุณพี่เอาเอามาแลกรถฟอร์มูล่าวันไปให้ลูกเล่นฟรีก่อนนะครับด้วยความเคารพไม่ใช่เรื่องใหญ่เออเหรียญบาทเหรียญเดียวไม่ได้ว่ายน้ำมามีทุกคนนะเชื่อผมเถอะเออเอาใครอยากได้ยืนด้านหน้าครับเอาเอาเหรียญบาทครับสิบคนแรกก่อนนะครับเหรียญบาทครับยืนข้างหน้าครับกรุณาอย่ายืนข้างนอกนะฮะเอาใครอยากได้ครับสิบคนนะครับวันนี้เอาเหรียญบาทใส่ที่มือนะฮะรับรถบังคับฟอร์มูล่าวันไปเล่นฟรีกันก่อนนะครับไม่ต้องเสียตังค์นะฮะพร้อมแล้วนะฮะตัวใครตัวมันนะได้ยินเสียงที่เรารีบวิ่งเข้ามาครับพี่ครับนะฮะผมรับสิบคนนะไม่รับเพิ่มนะฮะให้มากกว่านี้ไม่ได้นะครับโอเคนะฮะมีเหรียญบาทดวงดีนะครับถือเหรียญบาทยืนด้านหน้าครับแลกฟอร์มูล่าวันกันก่อนนะครับไม่ต้องเสียตังค์มาก่อนเขาเอาเหรียญบาทใส่ที่มือไว้เลยพี่เดี๋ยวผมช่วยทุกคนครับนะฮะเอ้ามีไหมครับผมแจกมีแค่สามคนเองเดี๋ยวผมแจกสามคนนะฮะที่เหลืออยากได้ยืนข้างหน้านะครับนานๆทีบริษัทจะได้มาช่วยสักครั้งนะครับเขาไม่ได้มาช่วยพี่บ่อยนะฮะกับที teamsale เพราะฉะนั้นวันนี้รับไปก่อนนะครับ